สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟังหูไว้หู ฟังเรื่องที่ใช่เข้าใจทุกมุมมองนะคะ พบกันกับดิฉันชุติมาพึ่งความสุขและอาจารย์วีระธีรภัทรค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณชุติมาครับ
วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ชื่นใจอีกวันหนึ่งนะคะ เพราะว่าจากการแถลงตัวเลขผู้ติดเชื้อสำหรับในประเทศไทยเนี่ยไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มค่ะอาจารย์ ตอนนี้ตัวเลขสะสมในประเทศไทยยังอยู่ที่ 3,125 ราย ตอนนี้เป็นเวลาเนี่ยนะคะ 2 สัปดาห์แล้วนะที่เราไม่ได้เจอผู้ติดเชื้อในประเทศ แต่ว่าผู้ติดเชื้อนั้นก็ยังมาจากต่างประเทศ
คราวนี้ความน่าสนใจคืออย่างนี้
ค่ะ
คือถ้าเป็นผู้ติดเชื้อที่เกิดจากการติดเชื้อจากการระบาดภายในประเทศ แม้ว่าต้นทางจะมาจากต่างประเทศเนี่ย จำนวนประมาณ 2,444 คนเนี่ย
ค่ะ
จำนวนตัวเลขตัวนี้มันสต็อป มันหยุด มันไม่เพิ่มขึ้นแล้ว
ค่ะ
เป็นเวลา 17 วันละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ใช่ใช่17 วันค่ะ
แต่ว่าที่ เป็นตัวเลขที่เป็นเคสที่นำเข้าหรือว่า Import เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ไปตรวจพบในการกักตัวในที่เอกเทศเนี่ยที่เรียกว่า State Quarantine เนี่ย188 คน
ค่ะ
นะ ขณะนี้บรรยากาศโดยรวมเนี่ย ต้องบอกว่าเราไม่ต้องพูดถึงต่างประเทศนะ พูดถึงในประเทศเราเนี่ยก็เห็นชัดว่าการติดเชื้อในประเทศเนี่ยแทบจะเรียกว่า เป็นศูนย์
ไม่มี
แล้วก็ต่อเนื่องยาวนานเกินระยะฟักตัวระยะแรกคือ14 วันไปแล้วนะ
ค่ะ
มันบรรยากาศขณะนี้เนี่ยมันก็เป็นบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ผมสังเกตดูจากการหารือหลังๆเนี่ยนอกเหนือจากทางภาครัฐเขา น่าจะมีการผ่อนปรนเป็นรูปธรรมมากขึ้น
ค่ะ
ในการประชุมสบควันพรุ่งนี้เนี่ย
อันนั้นคือชุดใหญ่
ชุดใหญ่
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้เราเห็นร่างที่เราคุยเมื่อวานนี้แต่ว่าขั้นตอนจริงๆเนี่ยผมคิดว่ามันมี2เรื่อง
ค่ะ
นะเรื่องที่1ก็คือว่าการผ่อนคลายในรอบที่3ประเภทกิจการต่างๆเนี่ยเขาจะเพิ่ม
อันที่เป็นความเสี่ยงสูงหรือว่าสีแดง
ไม่ใช่ เพิ่มการผ่อนปรนในแง่ปริมาณในแง่การเว้นระยะในแง่เวลาอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
นะอย่างเช่นร้านอาหารแต่เดิมเนี่ยไม่ให้ซื้อเหล้ากินเหล้าที่ร้านอาจจะอย่างเงี้ยจะเพิ่ม
อาจจะผ่อนปลนก็ได้
ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นประเภทที่ เปิดให้บริการใหม่
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่จะมีความชัดเจนขึ้นความจริง3กับ4เนี่ยมันแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันนะ
อืม
ยกเว้นบางกิจการที่เราคิดว่าคงจะช้าที่จะเปิดอย่างเช่นสนามมวย
ค่ะ
สถานบันเทิงพวกผับ
ค่ะ
บาร์คาราโอเกะอาบอบนวดสนามชนไก่สนามชนงัวสนามม้า
อาบอบนวด ค่ะ
อะไรพวกนี้นะซึ่งขณะนี้เนี่ย ก็ต้องดูว่า กิจการที่จะเปิดเพิ่มใหม่ในเฟสที่4เนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะดำเนินควบคู่ไปกันผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะมีการทดลอง ยกเลิก ประกาศห้ามออกนอกเคหสถาน
หรือว่าเคอร์ฟิว
ใช่เพื่อจะดูก่อน
ค่ะ
ว่ามันพอจะเป็นไปได้ไหม
อืม
ที่จะรับมือกับการระบาดรอบที่2อย่างน้อยๆก็พอดูทิศทางแล้วว่าพฤติกรรมของคนเพราะเท่าที่ผมทราบเนี่ยการที่ห้ามออกนอกเคหสถานเนี่ยเป้าหมายจริงๆเนี่ยเขาไม่ใช่เรื่องของการเดินทางไปมาหรอก
ค่ะแต่เป็นเรื่อง
ต้องการให้คนที่จะออกนอกเคหสถานที่ไป
สังสรรค์กัน
สังสรรค์กันเนี่ย มันติดขัดมันมีช่วงที่มันเป็นช่วงเว้นระยะอย่างเงี้ย
ค่ะ เดี๋ยวไม่งั้นไปปาร์ตี้ไปผับไปบาร์ไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวไปบ้านเพื่อน
แต่ถึงกระนั้นก็ตามทีเนี่ยถ้าเกิดว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการให้มีการท่องเที่ยวในประเทศอย่างเต็มรูปแบบเนี่ย การห้ามออกนอกเคหสถานในเวลาวิกาลตั้งแต่5 ทุ่มถึงตี 3เนี่ยมันต้องยกเลิก
ค่ะ
เพราะไม่งั้นเนี่ยรถไฟวิ่งไปถึงสถานีกลางทางจะลงยังไงจะขึ้นยังไง
แต่ช่วงนี้ระบบคมนาคมขนส่งต่างๆก็เริ่มเปิดให้บริการเยอะมากแล้วนะคะ
ใช่แต่ว่าก็ เหมือนกันแต่เหมือนกันแค่ว่าอย่างเรานั่งรถ
อืม
บรรทุกอะนั่งรถขนส่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รถทัวร์เนี่ย มันต้องหยุดตอน5 ทุ่มเนี่ยมันวิ่งไม่ได้นี่ใช่ไหม
ค่ะ ก็ยังไม่เต็มลูป
ก็ยังไม่เต็มลูปเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าจะท่องเที่ยวมันทำไม่ได้หรอกอันนี้
ค่ะ อืม
ให้เห็นภาพว่าการคลี่คลายเนี่ยมันจะเกิดขึ้นค่อนข้างแน่นอน
ค่ะ ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องติดตามอีกทีเนี่ยนะคะรายละเอียดในวันศุกร์ที่จะถึงนี้เนี่ยนะคะว่ารายละเอียดนั้นอะไรที่จะผ่อนปลนผ่อนคลายแต่ว่าทิศทางข่าวเนี่ยนะคะเขาบอกว่าครั้งนี้เนี่ยจะผ่อนคลายเกือบทั้งหมดคือวันนี้จริงๆแล้วก็มีการประชุมของศบคชุดเล็กซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ร่วมประชุมด้วยซึ่งในที่ประชุมเนี่ยเขาก็ต้องมีการรายงานผลให้ท่านนายกรัฐมนตรีรับทราบก็จะเป็นผลของการประชุมในครั้งก่อนๆของคณะกรรมการ
นะ คณะทำงาน
เฉพาะกิจอะไรพวกนี้ก่อนด้วยเนี่ยนะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีก็รับทราบแล้วก็คิดว่าคงให้เป็นในแนวทางนั้นก็คือคุณสรุปมายังไงคิดว่าคัดกรองมาดีแล้ว
แต่ก็คงต้องไปดูพรุ่งนี้ว่าทางฝ่ายคนอื่นเนี่ยเขาจะมีข้อโต้แย้งหรือมีข้อควรระวังอะไรต่างไงเพิ่มเติมคราวนี้มัน
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าจะผ่อนคลายให้ได้มากที่สุด
ใช่คราวนี้มันก็จะมีบางธุรกิจอะ
ค่ะ
ที่เขาแบบคล้ายๆว่าเฮ้ยกูไม่ไหวแล้ว
เนาะ
อย่างเช่นโต๊ะสนุกเกอร์
เขาเรียกร้องเหรอคะ
เขาอยากขอให้เปิดแล้วเขาบอกเลยว่าเขามีคนเกี่ยวข้องประมาณ
อื ม
7,000 คน
ค่ะ
มีกิจการทั้งหมดประมาณ340แห่งที่ต้องปิดถาวร
ค่ะ
เขาผ่อนคลายแล้วเขาจะใช้มาตรการที่เรียกว่า self control
ค่ะ
ของตัวเขาเองเนี่ยว่าเขาจะมีเว็บไซต์เขาจะไม่ให้กินเหล้าสูบบุหรี่อะไรต่ออะไรเขาจะทำ
คือเขาไปยื่นหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็บอกว่าในส่วนของเขาเนี่ยก็มีการเตรียมพร้อมในเรื่องของการการันตีความปลอดภัยประมาณนั้นแหละเหมือนสถานที่อื่นๆที่เวลาจะเข้าไปเดี๋ยวจะมีสแกนก่อนแล้วก็มีการวัดอุณหภูมิวัดไข้ด้วย
ใช่ เช็ดทำความสะอาดสวมหน้ากากอนามัยถุงมืออะไรเมื่อพวกเมค
ค่ะ
marker ก็ต้องถุงมืออะไรปกติ
ค่ะ
marker ก็สวมถุงมืออยู่แล้วเนี่ย
อันนี้ไม่รู้ว่าไม่เคยไปเล่นกันแต่ว่าเคยเห็นอยู่เหมือนกัน
แล้วก็จะจำกัดคนว่าเล่นได้ไม่เกิน5คนต่อโต๊ะสนุกอะไรต่ออะไรพวกนี้
ค่ะ
อันนี้ก็อันหนึ่งอีกอันหนึ่งซึ่งผมคิดว่า เขาน่าจะมีการอะไรนะ จัดตั้งวางแผน คือใน Line at 2ears เนี่ยวันนี้
ค่ะ
มาจากหลายจังหวัด
อืม
คือเรื่องขอให้เปิดสนามชนไก่
อาจารย์อันนี้มีเยอะเลยเหรอทำไมถึงอยาก
มาก ไม่รู้คือเขาบอกว่าเขาเดือดร้อนกันมากเพราะว่าในธุรกิจนี้เขาเกี่ยวข้องผมก็ไม่รู้ว่ามันมี
ค่ะ
บ่อนชนไก่หรือสนามชนไก่เนี่ยกี่มากน้อยในประเทศไทยนะ
เราก็ไม่มีความรู้
แล้วก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับผู้เลี้ยงหรือก็พวกตามซุ้มต่างๆเนี่ยมากน้อยแค่ไหนผู้คนที่เป็นคนที่เกี่ยวข้องทางฝั่งคนจัดการ
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งผู้ไปชมด้วยเนี่ยผมแต่ว่าเนี่ย
ค่ะ
เข้ามาใน Line 2ears เยอะเขาบอกว่าช่วยเป็นปากเป็นเสียงให้เขาว่าเขาเดือดร้อนเขาบอกอันนี้เขาเป็นอะไรเขาพูดว่า
อืม ค่ะ
เป็น อะไรนะ
เป็นสนามชน
ประชาชนฐานรากอะไรเขาเรียกอะไรนะรากหญ้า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 
ฐานราก
รากหญ้ารากหญ้ารากหญ้า
รากหญ้าเป็นกลุ่มก้อนอีกอันหนึ่งเนี่ยนะคะแน่นอนว่าหลายธุรกิจหลายกิจกรรมเนี่ยนะคะก็เรียกร้องว่าอยากจะเปิดเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะตัวเลขทางเศรษฐกิจที่สะท้อนออกมาแล้วก็เห็นหลายอย่างว่าเศรษฐกิจนั้นซบเซาเหลือเกินวันนี้เนี่ยนะคะก็มีเรื่องของการรายงานดัชนีความเชื่อมั่นหอการค้าไทยค่ะ
อันนี้นิดเดียว
ค่ะ
อันเนี้ยไม่ใช่ไม่คนละอันกับดัชนีความเชื่อมั่น ของผู้บริโภคนะ
คนละอย่าง
คนละอย่างกันไออันเนี้ยวิธีการที่เขาทำเนี่ยคือเขาไปถามผู้ประกอบการ
ค่ะ เป็นที่เป็นสมาชิกหอการค้าไทย
ว่าคือพูดง่ายไปถามนักธุรกิจอ่ะ
ค่ะ
เขาใช้ตัวอย่างประมาณสัก300กว่าตัวอย่างใช่ไหม
364 ตัวอย่าง
แล้วเขาได้ผลเป็นไง
และปรากฏว่าเดือนพฤษภาคมเขาพบว่าปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะคะมาอยู่ที่ระดับ 31.3 ค่ะเนื่องจากว่าอะไรเพราะว่าตัวชี้วัดทุกด้านทั้งเรื่องของการบริโภคการลงทุนการท่องเที่ยวภาคเกษตรภาคอุตสาหกรรมการค้าการค้าชายแดนภาคบริการและก็การจ้างงานทุกตัวเลยค่ะมันมีการปรับตัวลดลงในทุกภูมิภาคแล้วก็ปรับลดต่ำกว่าค่ากลางที่50แล้วก็อยู่ในโซนสีแดงด้วยค่ะอาจารย์อันนี้คือต่ำกว่าระดับ40โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคใต้
ที่เดือดร้อนมากเนี่ยภาคใต้เนี่ยอยู่ที่ 28.4 จุดคุณเข้าใจนะว่า
ค่ะ
พอสมพอควรนี่คือ 50ไอ้นี่ลงมาเกือบครึ่งอ่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้เราก็เข้าใจได้นะเพราะภาคใต้เขาธุรกิจโรงแรมนี่เรียกว่าซีโร่เลย
ค่ะ
ภูเก็ตถือว่าไม่มีนักท่องเที่ยวอ่ะ ใช่ไหมแล้วเขากระทบหนัก
และ ภาคใต้เนี่ยคือเรื่องของการท่องเที่ยวเขาเป็นจุดเด่นอยู่แล้วนะคะทีนี้ก็อยากจะให้ภาครัฐเร่งปลดล็อกการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศรวมถึงเริ่มคลายล็อกการท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศเอเชียด้วยนะคะทีนี้ในฝั่งของคุณธนวัฒน์พลวิชัยเนี่ยนะคะก็บอกว่าเศรษฐกิจของประเทศเวลานี้ยังคงอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อถ้าหากไม่สามารถฟื้นตัวในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมนี้เขาเชื่อว่าเศรษฐกิจจะทรุดตัวซึมลึกมากขึ้นอาจจะติดลบถึงร้อยละ
ใช่ใช่ใช่
8.8 ค่ะอาจารย์
สำหรับปี 63
สำหรับปี 63
ก็อย่างที่บอกนะที่จริงอันนี้ก็น่าคุยเพราะว่า
ค่ะ
เรื่อง ท่องเที่ยวเนี่ยมันมีหลายประเด็นนะ ประเด็นเรื่องจะทำข้อตกลงพิเศษอะไรกับบางประเทศไหม
ค่ะ
อันนี้ก็เรื่องหนึ่ง แล้วล่าสุดเนี่ยผมอ่านในเว็บไซต์ของบริษัทการบินไทยหรือข่าวอะไรทำนองนี้ว่า เขาทำตารางการบินเดือนสิงหาออกมาซึ่งหมายความว่ายังไง
ค่ะ
หมายความว่าเดือนกรกฎาเนี่ยการบินไทยยังไม่บินนะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราทราบว่าเขาจะเริ่มเปิดบิน
ไม่ เขาทำตารางการบินทำตารางการบินเพื่อให้คนที่เป็นเอเย่นเป็นทัวร์คนรู้แต่ว่าคิดว่าไม่ได้บินหรอกเดือนกรกฎาเนี่ยคราวนี้เขาก็ออกของเดือนสิงหามา
กรกฎาคม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ไม่แน่ว่า จะได้บินหรือเปล่านะ
สิงหานี่ก็คือระหว่างประเทศเลยเนาะ
ใช่เขาเปิดว่าไปรูทนั้นรูทนั้นไปจีนไป
ประมาณ 37เส้นทาง
อะไรแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนเดิมอะว่าต้องรอดูก่อนนะเท่าที่ฟังจากคุณ พีรพันธ์สารีรัฐวิภาคซึ่งเป็นกรรมการของบริษัทการบินไทยแล้วก็เป็นหนึ่งของผู้ทำแผนฟื้นฟูกิจการของบริษัทการบินไทยก็พูดคล้ายๆกันนะว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ฝ่ายการพาณิชย์ของบริษัทการบินไทยเขาทำไว้แต่ว่า
ทวิภาค ค่ะ
จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่จริงๆมันโยงใยไปเรื่องอื่นด้วยนะ
ค่ะ
คือบางคนอาจจะไม่คิดนะ ว่าการที่บินไปบินมากันไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องนักท่องเที่ยวนะ
ค่ะ
เอาแค่นักธุรกิจเนี่ย
โอ้
เรื่องนักธุรกิจมาเมืองไทยไม่ได้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยญี่ปุ่น
อันนี้ลำบากนะอาจารย์ ค่ะ
นะญี่ปุ่นเนี่ย เขามีทำเรื่องเลยนะ
ค่ะ
หอการค้าญี่ปุ่นในประเทศไทยเนี่ยเขาทำเรื่องเลยว่าเขามีความจำเป็นที่ต้องมีนักธุรกิจที่ต้องเดินทางมาประเทศไทย
ค่ะ
บางทีเป็นเรื่องของการโยกย้ายด้วย
ค่ะ
คนเดิมต้องกลับคนใหม่ต้องมา เขาบอกว่าประมาณ 3,000 คน
ค่ะก็เยอะมากเลยนะสัดส่วนเนี้ย
อันนี้แล้วผมก็ได้ข่าวว่า ทางญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้เขาจะเปิดให้นักธุรกิจ
ค่ะ
ของประเทศที่เป็นคู่ค้าของเขา
ค่ะ
3-4 ประเทศ
ประมาณ4ประเทศมี
ก็มีไทย นิวซีแลนด์
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียแล้วก็เกาหลีใต้หรือเวียดนามเนี่ยนะเขาอยากจะคล้ายๆว่าเขาจะผ่อนปลนให้แต่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะ
เวียดนาม ค่ะยังไม่รวมนักท่องเที่ยวทั่วไป
นักท่องเที่ยวไม่เกี่ยวอันนี้เฉพาะนักธุรกิจ
ค่ะ
คราวนี้เขา พอโพสต์อันนี้มา ผมก็เข้าใจว่าเมื่อเขาพอโพสต์ว่าเอ้ยคุณไปประเทศผมได้
ค่ะ
ผมก็สามารถมาประเทศคุณได้คุณจะยอมเปิดไหม
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมจะคุย ในกรอบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการลงทุนสำคัญด้วย
นั่นคือ
นั่นคือการลงทุนในภูมิภาคเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก EEC
นั่นก็คือ EEC
ซึ่งตอนนี้ มันสะอึก
ทั้งๆมันเป็นเมกะโปรเจกต์
มัน เหมือนเคยเล่นจี้จุดใช่ไหม
ค่ะ
จุด อย่างเงี้ยกึกเลย
สตาร์ฟเอาไว้เลยกึกเอาไว้เลยเนี่ยนะคะแต่วันนี้เนี่ยมีความคืบหน้าแล้วก็รายละเอียดมาให้ติดตามีกัน
เด๋ยวคุยช่วงสอง
ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องของการขนส่งคนก็อีกเรื่องของรูปแบบการขนส่งในภาคอื่นๆเนี่ยก็เป็นรูปแบบคือต้องยอมรับว่าในช่วงของโควิด -19 พฤติกรรมของผู้บริโภคที่มีแนวโน้มในเรื่องของการซื้อสินค้าออนไลน์มันก็เพิ่มมากขึ้นอย่างที่เราบอกว่าเป็นวิถีชีวิตแบบใหม่ New Normal อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ
แสดงว่า
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าคนมองเห็นในเรื่องของโอกาสบางครั้งวิกฤตก็เป็นโอกาสได้เหมือนกันในเมื่อการขนส่งแบบนี้หรือว่าการขนส่งผลิตภัณฑ์การขนส่งแบบ last mile delivery เนี่ยเขาก็มองโอกาสในการขนส่งในรูปแบบใหม่ๆได้เช่นเดียวกันค่ะอาจารย์อันนี้เป็นข้อมูลเนี่ยนะคะศูนย์วิจัยกสิกรไทยที่บอกว่า
หมายความว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
คราวนี้มันจะทำให้มูลค่าของการขนส่งไอ้อย่างเงี้ย
ค่ะ
บรรจุภัณฑ์ลักษณะที่ถึงมือผู้บริโภคในท่อนสุดท้ายเนี่ยเพิ่มขึ้นก็ที่จริงก็พูดกันจนแบบทำให้ไม่งงไปงั้นเนี่ยไอ้พวก
ค่ะ
Grab Food
อืม
ไอ้พวกลาอะไรนะ Lalamove
ค่ะ
ผมก็พอรู้นะ
ค่ะ LINE MAN
LINE MAN อะไรพวกเนี้ยนะ
ค่ะ พวก packaging ต่างๆด้วย
อันนี้เขาบอกว่ามันจะมีมูลค่าประมาณเกือบ 15,000 ล้านก็เพิ่มขึ้นโดยสาระสำคัญแต่ประเด็นเป็นอย่างนี้
อื ม ค่ะ
เอ๊ะผมเคยคุยให้ฟังอย่าง
อัน
คือประเด็นของพวกเกี่ยวกับพวก Delivery เนี่ย
ค่ะ
โดยเฉพาะพวก Grab พวกอะไรพวกนี้คือเขาชาร์จจากผู้ ค้า
ค่ะ
ถ้าอยู่ในเป็นสมาชิกของเขาเนี่ยร้อยละ 30
อืม
คราวนี้ถ้าเกิดว่าคือมันมีสองรูปแบบ
ค่ะ
รูปแบบหนึ่งคือเขาไม่ได้เป็นอยู่ในไม่ได้อยู่ในเครือข่ายอันนั้น ไอ้แบบเนี้ย เขาก็จะรับเงินเต็มแล้วลูกค้าก็จ่ายค่าคนที่ขนไป
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในกลุ่มเหมือนว่าขายได้กระจายได้ทั่วอย่างเงี้ยก็จะคิดร้อยละ 30ซึ่งบางคนเขาไม่เอานะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะต้องเพิ่มราคาขายไม่งั้นเขาจะ ได้เงินน้อยลง
แต่คนที่โดนที่สุดน่าจะเป็นผู้บริโภคนะเขาก็ต้องมาปลายทางที่ตรงนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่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 อย่างที่สิงคโปร์นี่มีเรื่องกันเลยนะ
อืม
คนที่เขาทำของที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการ delivery ร้านอาหารเนี่ย
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่า เป็นส่วนเพิ่มเขาโอเค ส่วนเพิ่มโอเคนะหมายความว่าขายปกติแล้วอันนี้
ค่ะ
extra เนี่ย
ค่ะ
จะหักเขา 30% ไม่มีปัญหาแต่พอโควิดเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยร้อยละ
อื ม
80ร้อยละ 90 มันเป็นการขายแบบนี้ที่บอกถ้าขายราคานี้แล้วคุณมาเอาผมเป็น
ค่ะ
30% แบบนี้นะผมอยู่ไม่ได้เขาเรียกร้องให้รัฐบาลเข้าไปจัดการเลยนะ
ค่ะ แล้วรัฐบาลเขาจัดการยังไงคะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าจัดการยังไงไม่จัดการยังไงแต่ว่ามันเป็นประเด็นบ้านเราก็คงเป็นประเด็นเหมือนกันแต่ว่าเราไม่ได้พูดกัน
อืม ก็จะมีหลากหลายเช่นเดียวกันนะคะ
อันนี้ผมทิ้งท้ายนิดนึงนะเมื่อกี้ลืมพูดไป
ค่ะ
คือมันมีตัวเลขหนึ่ง ที่มันสะท้อน ความเป็นไปของเศรษฐกิจชัดเจนมากก็คือตัวเลขของผู้ประกันตน มาตรา
ค่ะ
33 ซึ่งยื่นขอรับสิทธิ์ชดเชยการตกงานว่างงานปิดส่วนงานตามคำสั่งรัฐบาลตามที่กิจการเขาอยู่ไม่ได้ ล่าสุดเนี่ย ตัวเลขที่เป็นทางการนะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้นะ 1,557,046 คน
อันนี้คือผู้ที่ยื่นขอใช้สิทธิ์
แล้วก็ ทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ยจ่ายเงินให้ไปแล้วนะสำหรับ
ให้แล้วใช่ไหมคะ
คือ เดือนแรก
อ๋อ
ใน 90 วัน
ค่ะ
62% อะไรเนี่ยใน 90 วันเนี่ย
ค่ะ
จ่ายไปแล้ว 15,000 เอ้ยโทษ 1,513,125 คน
ค่ะ
จ่ายเงินไปแล้ว จากกองทุนประกันสังคมชดเชยการว่างงานเนี่ย 10,100 ล้าน
อันนี้คิดเป็นมูลค่าของเงิน
ใช่
ค่ะ
แล้วมันยังมีมาอีกนะแต่
ค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้เราพูดถึงตัวเลขแต่เราไม่มีความชัดเจนวันนี้เขามีตัวเลขมาโอ้
ค่ะ
แสดงว่า
ก็เปิดเผยโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนั่นแหละหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล
ใช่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 แสดงว่าสถานการณ์การตกงานจริง
ค่ะ
แล้วก็การชดเชยจริง
อืม
สำหรับคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมเนี่ย
ค่ะ
หนัก
หนักแน่นอนนะคะแต่แน่นอนว่าถึงแม้ว่าหนักเนี่ยนะคะอย่างน้อยๆก็มีสิ่งที่รองรับแต่ขอให้ผู้ประกันตนทุกคนเนี่ยนะคะได้รับสิทธินั้นโดยเร็วที่สุดนะคะอย่างที่เราบอกไปเนี่ยนะคะว่าวันนี้จะขอคุยเรื่องของความคืบหน้าในพื้นที่ของ EEC ตอนนี้มีความคืบหน้าไปถึงไหนเดี๋ยวช่วงหน้าคุยให้ฟังกันค่ะ อาจารย์คะก่อนหน้านี้เนี่ยในรายการฟังหูไว้หูก็มีโอกาสพูดเกี่ยวกับเรื่องของโครงการ EEC ซึ่งเป็นเมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่สำหรับในประเทศไทยที่จะก่อให้เกิดการลงทุนการจ้างงานแต่เมื่อเกิดโควิด -19 แน่นอนว่ามันหยุดชะงักไม่ลื่นไหล
โอเค ขณะนี้ต้องบอกเลยว่า ในแง่ของ การลงทุนครั้งใหญ่ของประเทศไทยซึ่งที่จริงจังหวะก่อนหน้านี้ดีพอสมควร
ค่ะเนื้อหอม
มีแรงส่ง แล้วก็มีโครงการที่เรียกว่าเหมือนกับเป็นตัว เป็นสปริงบอร์ดอะนะรัฐบาลก็หวังเอาไว้มากว่าโครงการพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า
ค่ะ
EEC เนี่ย อะไร Eastern Economic Corridor อะไรเนี่ย
ค่ะ
น่าจะไปได้ แล้วที่จริงก็มีการผลักดันโครงสร้างพื้นฐานที่จะทำให้โครงการนี้มันต่อเนื่องไปได้เนี่ยพอสมควรบางอันนี่ก็ประมูลเสร็จแล้วอย่างเช่นที่ประมูลเสร็จแล้วนะ
ค่ะ
ก็คือรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบิน
อืม
สุวรรณภูมิดอนเมืองอู่ตะเภา
ค่ะ
นะ ได้กลุ่มบริษัทอะไรเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว
กว่าจะได้นะตอนนั้นเนี่ย
ก็
ก็ยุ่งๆอยู่พอสมควร
ยุ่งๆแต่ว่าก็ถือว่าจบแล้วนะแล้วก็กำลังเคลียร์กันอะไรกันแต่ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ
ค่ะ
ว่ามันจะเดินไปตาม process นี้ได้หรือเปล่าเพราะว่ามูลค่าการลงทุนเยอะ
อืม ค่ะ
แล้วบริษัทเขาก็มีเรื่องอื่นตัวบริษัทที่จะลงทุนเนี่ยเขาก็มีเรื่องอื่นที่จะต้องไปเคลียร์ด้วย
ค่ะ
ถูกไหมอันนี้โอเคแล้วว่า ในแง่ของการตัดสินให้ใครทำ
ค่ะ
ไปแล้ว แล้วการดำเนินการในการจะเอาพื้นที่คงพื้นที่คืนอะไรต่ออะไรเนี่ยไปแล้ว
ค่ะ
แต่ตราบใดที่มันยังไม่ล้อมรั้วสังกะสีนะ
อาจารย์บอกว่าให้ดูตรงนั้น <laughs> ค่ะ
ล้อมรั้วสังกะสีบวก6 ปี จำไว้เลยถ้ายังไม่เห็นล้อมรั้วสังกะสีอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันจะเกิด
ค่ะ
เพราะความไม่แน่นอนตอนนี้ในเรื่องการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องที่สูงมาก อันที่สอง
ท่าเรือแหลมฉบังที่มีการลงนาม
ท่าเรือแหลมฉบัง ลงนามไปแล้วผมไม่เข้าใจว่าจะลงนามไปแล้วนะไม่แน่ใจนะ
ค่ะ
แต่เรื่องสนามบินอู่ตะเภา
ค่ะ
เมืองการบินซึ่งกลุ่มอะไรที่ได้ไป
BBS
BBS ได้ไปเนี่ยประมาณสัปดาห์หน้าจะลงนามกัน
ค่ะ
คราวนี้มันก็จะมีโครงการค้างๆกันอยู่อย่างท่าเรือมาบตาพุดศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานซึ่งอันนี้อาจจะกระทบกับบริษัทการบินไทยนะ
ค่ะ
ไอ้ MRO อะไรที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับเครื่องบินแต่สรุปความว่า ขณะนี้เท่าที่ฟังดู วันนี้มันมีการประชุมคณะอนุกรรมการบริหาร
ค่ะ
นะ เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกเนี่ยนะอันนี้ไม่ใช่ชุดใหญ่นะถ้าชุดใหญ่เนี่ยจะเป็นคุณประยุทธ์เป็นประธาน ไอ้ชุดอนุกรรมการเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็น
การคลัง ก็คือคุณอุตมะ
คุณอุตมะเป็นประธาน ทางคุณคณิตแสงสุพรรณซึ่งเป็นเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่จะลงทุนเศรษฐ ก็ยอมรับนะ
ค่ะ
ว่าไอ้ผลจากโควิดเนี่ย
ค่ะ
กระทบการลงทุนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการแบบนี้ จำเป็นต้องอาศัยการลงทุนจากนักลงทุนต่างประเทศ
ค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ลื่นไหลละ
ใช่
ค่ะ
คือเอาง่ายๆเลย เอาง่ายๆเลยนะ ว่า ในแง่ของการจะคิดลงทุนอะไรขณะนี้เนี่ยมันกระเพื่อมไปทั้งโลก มันมีการ relocate มันมีการย้ายโรงงานแล้วมันมีคือมันต้องมามองเรื่อง supply chain ใหม่
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยคุณเอาผลิตไอ้นี้อยู่ประเทศจีนอันนี้อยู่เวียดนามอันนี้โรงงานประกอบจับมาเชื่อมกันพอโควิดมาปั๊บไอ้นั่นก็ไปไม่ได้ไอ้นี่ก็ไปไม่ได้ไอ้นู่นก็ไปไม่ได้งงไปหมดแล้วตอนนี้
ใช่และในกลุ่มของ
มันวิ
EEC เนี่ยมันมีหลายอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่อง
ใช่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 10 อุตสาหกรรมที่เป็น S curve เนี่ย
ค่ะ
คราวนี้ประเด็นขณะนี้เนี่ยถ้าเกิดจะรอให้สภาวะการลงทุนกลับสู่ภาวะปกติเนี่ยอย่างเร็ว ที่ทางเลขาธิการสำนักงานนโยบายพัฒนาพื้นที่
คุณคณิตเนี่ยเหรอคะ
คุณคณิตบอกว่านู่นนะปลายปี 64 คราวนี้ระหว่างนี้มันไม่ใช่แค่นี้
ค่ะ
ผมพูดต่อจากที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ย เอาง่ายๆอ่ะ เราจะไปลงทุนประเทศไหนอ่ะ เราคงไม่ video conference ใช่ไหม
ใช่มันไม่มีปฏิสัมพันธ์
มันต้องมาดู มันต้องมาดูของใช่มันต้องมาดูของจะลงตรงนี้
สีหน้าแววตา
facility มันไปถึงไหนแล้วแล้วก็ได้
ค่ะ
face to face ฟังเขาอธิบายด้วยอะไรด้วย
แล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ยอาจารย์จำได้ไหมคะว่าบรรยากาศก็มีนักลงทุนจากต่างชาติหลายประเทศเลยแล้วก็มาทั้งทีมมาเป็นทีม
ใช่ ใช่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 เดิน ใช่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 แต่ตอนนี้ไม่มี
<laughs>
ไม่ใช่ว่าไม่อยากมานะเหตุผลก็คือว่ามันมาไม่ได้
ค่ะ ใช่
ขณะนี้ อันหนึ่งที่ต้องทำซึ่งผมคิดว่ามันก็สอดคล้องกับเรื่องการผ่อนปลนด้วย คือเราก็ต้องดูว่านักลงทุนที่เป็นนักลงทุนหลักที่จะมาเนี่ยนะก็คงจะเป็นจีนเป็นญี่ปุ่นเนี่ยคราวนี้จะทำยังไงล่ะจะจัดระบบยังไงเนี่ยอย่างนักธุรกิจจากญี่ปุ่นเนี่ยชัดเจนนะหอการค้าญี่ปุ่นองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่นเจโทรเนี่ยรวมทั้งเกาหลีเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พวกนี้เขาก็อยากจะเดินทางมาบ้านเรา
แต่ถ้าจะเดินทางเราก็ต้องผ่อนคลายให้เขาด้วยเช่นเดียวกัน
คือขณะนี้ ถ้าเดินทางมาเนี่ยหนึ่งยากแล้ว
ค่ะ
ไม่มีเครื่องบินประจำ ของเราไม่มีการบินไทยไม่มีบินออกไปเลยแม้แต่ลำเดียวโอเคไหมมีแต่
ค่ะ
charter flight ไปรับคนไทยอะไรต่ออะไรพวกนี้ของเขาอาจจะมีมาบ้านเราบ้าง
อืม
แต่ก็เป็นการรับคนจากที่นู่นที่นี่เข้ามาเป็นการเดินทางเข้ามาเพราะทุกคนรู้ว่าถ้าคุณเข้ามา
ค่ะ
คุณต้องถูกกักตัว14วัน ไอ้นี่บางคนที่เขาจะมาอยู่จริงๆเนี่ยเขาอาจจะได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามาดูงานเงี้ยก่อนจะได้ดูงานต้องอยู่14วันนี้คงไม่ไหวอ่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยนะคะเป็นช่วงที่เขาอยากจะให้ดูเรื่องของคุยกันหารือกันว่าจะเอายังไงต้นทางกับปลายทาง
ใช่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 คือขนาดนี้ผมคิดว่าเป็นไปได้มากคือญี่ปุ่นกับเกาหลี
ค่ะ
คือญี่ปุ่นเนี่ยเบอร์หนึ่งเลยเพราะญี่ปุ่นเนี่ยเขากระตือรือร้น
ค่ะ
enthusiasm มากเขาอยากจะให้มันเปิดเป็นช่องพิเศษ
ค่ะ
อย่างน้อยๆเรื่อง14วัน state quarantine กักตัวทันทีที่มาถึงสนามบินไม่ว่าจะกักตัวในสถานที่ที่เป็นโรงแรมที่จัดให้หรือกักตัวเองก็ตามทีนะแต่กักตัวเองต้องมีค่าใช้จ่ายนะไอ้พวกนี้ต้องผ่อนคลายให้มันมีระยะที่สั้นมากญี่ปุ่นเขาเสนอมาว่า72ชั่วโมง
อืม ค่ะ ค่ะ
72ชั่วโมงแล้วก็ไปได้เลยนะ
อ๋อ
คือเขาก็เสนอมาอย่างนี้เสนอมาทางนี้เขา
แต่เราจะสนองหรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่เราก็ต้องดูว่ามันอันนี้มันตามหลักการทูตเขาเรียกว่า reciprocal
ค่ะ
คือหมูไปไก่มา
ค่ะ
คือว่าแลกกันไป ผมเกาหลังให้คุณคุณเกาหลังให้ผมอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยคิดว่าเป็นอันหนึ่งที่เขาจะต้องคุยกัน
อืม ค่ะ
รวมทั้งเรื่อง บุคลากรทางด้านการแพทย์รวมทั้งเรื่อง สิ่งอำนวยความสะดวกในการจะเดินทางอันนี้มันเป็นเงื่อนไขนะมันเป็นเงื่อนไขที่จะทำให้การลงทุนมัน smooth นะ
อืม
แค่เริ่มต้นว่าเขาจะมาดูงานอะไรต่ออะไรนี่ก็ต้องทำมันยังมีเรื่องอื่นนะอันนี้ผมพูดเผื่อไปนิดนึงก็แล้วกันนะ
ค่ะ
เวลาเราดูถึง EEC เนี่ยเราอาจจะดูเฉพาะไอ้โครงการขนาดใหญ่ท่าเรือน้ำลึก มาบตาพุดแหลมฉบัง
อย่างที่เราบอกว่าที่มีการลงนาม
สนามบินรถไฟความเร็วสูงอะไรต่อที่จริงสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นเราก็ทำไปเยอะนะ
ค่ะ
มอเตอร์เวย์อะไรเราทำไปครบถ้วนแหละมันก็จะมีบางอันอย่างพวกเขตนิคมอุตสาหกรรมอันนี้ยังไม่ชัดเจนว่ามันจะทำพื้นที่ตรงไหนเพราะมันยังต้องเจรจากันเป็นเรื่องของพื้นที่แล้วมันก็ยังมีเรื่องน้ำ
ค่ะ อื
ซึ่งตอนนี้เขาก็คือระหว่างที่ยังไม่ทำอะไรกันอะไรที่เราทำได้เราก็ทำนะ
ค่ะ คือตอนนี้เขามีการรับทราบเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ EEC นะคะรวมไปถึงโครงการจัดหาพลังงานแสงอาทิตย์ในพื้นที่ EEC ด้วย
คือมันไม่ใช่แค่ที่ดิน
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ที่ตั้งโรงงาน
ค่ะ
สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างอื่นต้องมาด้วยรวมทั้งแม้แต่น้ำนี่ก็เรื่องสำคัญนะเพราะมันก้ำกึ่งกึ่งบางปีขาดบางปีไม่ขาดนะของภาคตะวันออกเนี่ยมีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่แต่นี่จะทำเป็นระบบที่มันเชื่อมโยงกันคือทดกันได้ของคุณเหลือมันไกลกันนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
จากระยองจากจันทบุรีต้องทำระบบเชื่อมโยงกันเนี่ยถ่ายกันได้อะไรกันได้
อืม
อย่างอื่นก็เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นระหว่างนี้ผมคิดว่าคงมีการไล่งาน
ค่ะ
เพื่อให้มัน facilitate ไปได้
อะไรที่ทำได้ก่อนก็ทำไปก่อน
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องบอกว่า บางทีเราพูดถึงไวรัสโควิดเนี่ยเราอาจจะพูดถึงเฉพาะเรื่องท่องเที่ยว
ค่ะ
เราอาจจะพูดถึงเรื่องว่าคนตกงานเราอาจจะพูดถึงภาวะการชะลอตัวความซบเซาของเศรษฐกิจอะไรพวกนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ย ข้อใหญ่ใจความถ้าคุณจะ move เศรษฐกิจต่อไปในอนาคตได้เนี่ย มันต้องมีการลงทุน
อืม
ต่อเนื่อง
ค่ะ
ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนสำหรับเรื่องระยะยาวขณะนี้ ถ้าพูดถึงทรัพยากรที่มีเนี่ยแค่เยียวยากับฟื้นฟูเนี่ย เราก็หมดตังค์แล้วนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องคิดเผื่อไม่งั้นเราก็จะจมอยู่กับอย่างเงี้ยใช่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 
เม็ดเงินที่เรากู้มา ค่ะ เม็ดเงินที่เราหวังจากการลงทุนของภาคเอกชนเนี่ยนะคะเป็นไปได้ยากแต่ว่าก็สามารถทำให้เกิดขึ้นได้แต่ว่าหัวใจหลักณตอนนี้นั่นก็คือการลงทุนจากภาครัฐในพื้นที่ EEC อย่างที่คุณคณิตได้บอกไปเนี่ยนะคะเลขาธิการ EEC เนี่ยที่บอกว่าปี 64 เราน่าจะได้เห็นความคืบหน้าต่างๆของ EEC ได้มากยิ่งขึ้นเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ